คุณรู้ไหมครับว่าในทางจิตวิทยา มีศัตรูตัวฉกาจที่คอยขัดขวางความสำเร็จของคุณ และศัตรูตัวนั้นไม่ใช่ความขี้เกียจ ไม่ใช่ความยากจน และไม่ใช่โชคชะตา แต่มันคือ ปากของเราเองครับ มีงานวิจัยที่น่าตกใจระบุว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณประกาศเป้าหมายให้โลกรู้ ไม่ว่าจะโพสต์ลงโซเชียลว่า ฉันจะลดน้ำหนัก หรือบอกเพื่อนว่าปีนี้ฉันจะเก็บเงินล้าน ทันทีที่คุณได้รับคำชมหรือยอดไลค์สมองของคุณจะหลั่งสารโดปามีนออกมาทำให้คุณรู้สึกฟินราวกับว่าคุณทำสำเร็จไปแล้ว ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มลงมือทำอะไรเลย และนั่นคือกับดักที่ทำให้ปณิธานปีใหม่กว่า 92%ล้มเหลวไม่เป็นท่า คำถามคือ ถ้าการป่าวประกาศทำให้เราล้มเหลว แล้วทำอย่างไรเราถึงจะประสบความสำเร็จ คำตอบซ่อนอยู่ในสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้าม นั่นคืออำนาจของความเงียบครับ วันนี้เราจะมาเปิดเผย 7 นิสัยลับๆ ที่จะเปลี่ยนคุณให้เป็นคนเหนือคน โดยที่คุณไม่ต้องตะโกนบอกใครเลยแม้แต่คำเดียว สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลองทำดู Just Try It Podcast พื้นที่ที่เชื่อว่าการลงมือทำคือคำตอบของทุกคำถาม Podcast ที่เราจะร่วมกันสำรวจความคิด แบ่งปันบทเรียนชีวิต และค้นหามุมมองใหม่ๆ ที่จะจุดประกายให้คุณกล้าที่จะลองทำดู เพื่อสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่คุณต้องการครับ ต่อจากเรื่องกับดักทางจิตวิทยาที่ผมได้เกริ่นมาเมื่อสักครู่นะครับว่าทำไมการพูดเยอะถึงทำให้เราทำได้น้อยลง ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกกันในหัวข้อ เงียบให้กึกก้อง 7 นิสัยเปลี่ยนชีวิตที่คุณไม่ต้องป่าวประกาศ ซึ่งเป็นศาสตร์ที่ผมเชื่อว่า มันคือกุญแจลับที่คนสำเร็จระดับโลกหลายคนใช้ แต่ไม่ค่อยมีใครเอามาบอกเราครับ เรื่องนี้จะช่วยปลดล็อกศักยภาพ และนำทางคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายในสู่ภายนอกอย่างแท้จริง ในยุคนี้เราอยู่ในโลกที่เสียงดังมากครับ ทุกคนแข่งกันตะโกนความสำเร็จผ่านหน้าจอ แข่งกันโชว์ไลฟ์สไตล์ แข่งกันบอกว่าตัวเองเจ๋งแค่ไหน จนหลายครั้งเราเผลอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ หรือเผลอใช้ชีวิตเพื่อคอนเทนต์มากกว่าเพื่อจิตวิญญาณของตัวเองจริง ๆ การเข้าใจศาสตร์แห่งความเงียบในวันนี้ ไม่ใช่แค่จะช่วยให้คุณทำงานสำเร็จได้มากขึ้นเท่านั้น แต่จะช่วยกู้คืนความสงบใจ และพลังโฟกัสที่หายไปกลับคืนมา มันคือทางออกสำหรับคนที่รู้สึกเหนื่อยกับการวิ่งตามโลก และอยากกลับมาวิ่งในลู่ของตัวเองอย่างมั่นคงครับ ตลอดระยะเวลาต่อจากนี้ เราจะมาคุยกันถึง 7 นิสัยหลักของการพัฒนาตนเองแบบเงียบๆ ไล่เรียงตั้งแต่การปรับ mindset ไปจนถึงการลงมือทำ โดยแต่ละข้อคิดจะมีการยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจน การวิเคราะห์เชิงลึก และที่สำคัญที่สุดคือ วิธีการที่คุณจะนำไป ลองทำดูได้อย่างเป็นรูปธรรม เตรียมสมุดปากกาหรือเปิดโน้ตในมือถือไว้ให้พร้อมนะครับ เพราะเนื้อหาวันนี้เข้มข้นแน่นอน พร้อมแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่นิสัยข้อแรกเลย นิสัยแรกของการพัฒนาตนเองแบบเงียบๆคือ การเปลี่ยนจากนักพูดเป็นนักสังเกตการณ์ครับ ในอดีตหรือตามสัญชาตญาณเดิม เรามักเข้าใจว่าคนเก่งต้องเป็นคนที่พูดนำเสนอเก่ง ต้องเป็นคนที่เป็นจุดสนใจ แต่ในความเป็นจริง คนรู้จริง มักไม่พูด คนพูดมักไม่รู้ครับ เมื่อเราพยายามอวดว่าเรารู้อะไร หรือเรากำลังจะทำอะไร สมองเราจะปิดรับข้อมูลใหม่ทันที เพราะเรามัวแต่โฟกัสที่การส่งออกข้อมูล แต่คนที่พัฒนาแบบเงียบๆ จะเปลี่ยนโหมดตัวเองเป็นนักสังเกตการณ์ครับ เขาจะทำตัวเหมือนฟองน้ำที่คอยซึมซับข้อมูล เขาจะฟังสิ่งที่คนอื่นพูด ดูสิ่งที่คนอื่นทำ และเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น โดยไม่ต้องลงไปเจ็บตัวเอง การเงียบไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการรวบรวมข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุด ลองจินตนาการถึงห้องประชุมในบริษัทใหญ่แห่งหนึ่งดูนะครับ มีพนักงานใหม่อยู่2คน คนแรกชื่อท็อป ท็อปเป็นคนไฟแรง ทุกครั้งที่มีการประชุม ท็อปจะรีบเสนอไอเดีย พูดแทรก แย่งซีน เพื่อให้หัวหน้าเห็นว่าเขาเก่ง เขาขยัน แต่หลายครั้งไอเดียของท็อปก็ยังไม่ตกผลึก และเขามักจะพลาดรายละเอียดสำคัญไป ในขณะที่พนักงานอีกคนชื่อกาย กายนั่งเงียบเกือบตลอดการประชุม สายตาของกายจดจ่ออยู่กับผู้พูด จดบันทึกประเด็นสำคัญ สังเกตปฏิกิริยาของหัวหน้า และวิเคราะห์ปัญหาที่คนอื่นมองข้าม เวลาผ่านไป1 ชั่วโมง เมื่อทุกคนเถียงกันจนเหนื่อย กายยกมือขึ้นพูดเพียงประโยคเดียว แต่ประโยคนั้นสรุปปัญหาทั้งหมด และเสนอทางออกที่ทุกคนคาดไม่ถึง ผลลัพธ์คือทุกคนในห้องหันมาฟังกายด้วยความทึ่ง กายไม่ได้ชนะด้วยเสียงที่ดังกว่า แต่ชนะด้วยข้อมูลที่คมกว่าจากการสังเกตครับ นี่คือพลังของนิสัยข้อแรก การเปลี่ยนจากผู้พูดเป็นนักสังเกตการณ์จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์และความรอบคอบสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ คุณจะพลาดน้อยลง เพราะคุณฟังมากขึ้น คุณจะเข้าใจคนรอบข้างดีขึ้น และที่สำคัญคำพูดของคุณจะมีน้ำหนักและความน่าเชื่อถือมากขึ้น เพราะคุณพูดน้อย แต่พูดทีไรคือเนื้อเนื้อไม่มีน้ำครับ แล้วเราจะฝึกเป็นนักสังเกตการณ์ได้ยังไง ลองทำตาม 3 ขั้นตอนนี้ครับ
ขั้นที่ 1 กฎ2ต่อ1ครับ พระเจ้านิรมิตให้เรามีสองหูหนึ่งปาก ในการสนทนาครั้งต่อไป ให้ตั้งเป้าหมายว่าจะฟังให้ได้สองส่วน และพูดแค่หนึ่งส่วน สังเกตตัวเองว่าเรากำลังรอจังหวะพูดแทรก หรือเรากำลังฟังเพื่อเข้าใจจริง ๆ ขั้นที่ 2 เมื่อไหร่ที่อยากจะอวดเรื่องตัวเอง หรืออยากเล่าว่าฉันก็รู้นะเรื่องนี้ ให้เบรกตัวเองไว้ แล้วถามกลับด้วยคำถามว่าทำไม หรืออย่างไร เพื่อให้คู่สนทนาพูดต่อ เราจะได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นครับ ขั้นที่ 3 ลองเล่นบทนักสืบ1วันเต็มๆครับ วันพรุ่งนี้ลองตั้งใจว่าจะไม่พูดเรื่องตัวเองเลย แต่จะใช้เวลาทั้งวันในการสังเกตพฤติกรรมของคนรอบข้าง แล้วจดบันทึกสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากการสังเกตนั้น 3 ข้อ มาต่อกันที่นิสัยข้อที่ 2 ครับ คือการสร้างโรงงานส่วนตัว หรือการกล้าที่จะหายตัวไป ในยุคที่การออนไลน์ตลอดเวลาเป็นเรื่องปกติ การหายตัวไปกลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับหลายคน แต่สำหรับคนที่พัฒนาตนเองแบบเงียบๆ การหายตัวไปคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดครับ นิสัยข้อที่ 2 นี้เปรียบเสมือนช่างตีดาบในสมัยโบราณ เวลาเขาจะตีดาบระดับตำนาน เขาต้องปิดโรงตีเหล็ก ขังตัวเองอยู่กับไฟและความร้อน ไม่รับแขก ไม่คุยเล่น เพราะงานที่ยอดเยี่ยมต้องการสมาธิระดับสูงสุด การพัฒนาตนเองก็เช่นกันครับ คุณไม่สามารถสร้างทักษะใหม่ๆ หรืออ่านหนังสือยากๆให้เข้าใจได้ ท่ามกลางเสียงแจ้งเตือนไลน์เด้งตลอดเวลา มีนักเขียนนิยายชื่อดังคนหนึ่งที่ผลงานของเขาขายดีระดับโลก แต่ชีวิตส่วนตัวของเขาช่างน่าเบื่อเหลือเกิน ทุกๆเช้า เขาจะตื่นตี 4ปิดโทรศัพท์มือถือ เข้าไปในห้องทำงานที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต และเขียนงานติดต่อกัน 4 ชั่วโมง เพื่อนฝูงอาจจะบ่นว่าเขาติดต่อยาก หายหน้าหายตาไปจากวงสังคม แต่ในช่วงเวลาที่เขาหายไปนั้น คือช่วงเวลาที่เขากำลังสร้างจักรวาลในนิยายที่คนทั้งโลกหลงรัก ความขัดแย้งของเรื่องนี้คือ คนภายนอกมองว่าเขาโดดเดี่ยว แต่ตัวเขาเองกลับรู้สึกถึงความเต็มอิ่มทางจิตวิญญาณ เมื่อคุณกล้าที่จะตัดขาดจากโลกภายนอกชั่วคราว คุณจะพบว่าศักยภาพในการเรียนรู้และทำงานของคุณพุ่งสูงขึ้นแบบก้าวกระโดด งานที่เคยใช้เวลา 3 วัน อาจเสร็จใน 3 ชั่วโมง เมื่อคุณมีสมาธิเต็มร้อย และคุณจะได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญว่า โลกไม่ได้หมุนรอบตัวเรา ต่อให้เราหายไปสักพัก โลกก็ยังหมุนต่อได้ แต่ตัวเราต่างหากที่จะกลับมาพร้อมเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม อยากมีโรงตีเหล็กของตัวเอง ลองทำแบบนี้ดูครับ ขั้นที่ 1 ตรวจสอบ Screen Time ดูว่าช่วงเวลาไหนที่คุณถูกรบกวนมากที่สุด ขั้นที่ 2 ปรับ mindset ว่า การไม่ตอบทันทีไม่ใช่เรื่องผิดมารยาท แต่คือการเคารพเวลาของตัวเอง บอกคนใกล้ชิดไว้ล่วงหน้าว่าช่วงเวลานี้เราจะขอโฟกัสงาน ขั้นที่ 3 สร้างชั่วโมงศักดิ์สิทธิ์วันละ1ชั่วโมง แนะนำเป็นช่วงเช้าตรู่หรือก่อนนอน ที่คุณจะตัดขาดจากโลกออนไลน์ 100%เพื่อทำสิ่งที่สำคัญที่สุด ห้ามมีข้อแม้ครับ นิสัยข้อที่ 3 คือ การเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุทางอารมณ์ คนทั่วไปมักใช้อารมณ์เหมือนท่อตรง คือรับมาแล้วปล่อยออก พอโกรธก็ด่า พอเศร้าก็โพสต์ระบาย แต่นิสัยข้อที่ 3 ของผู้ที่พัฒนาแบบเงียบๆ คือการเป็นบ่อพักและบำบัดน้ำเสียครับ เขาจะไม่ระบายอารมณ์ในทันที แต่จะเก็บความรู้สึกเหล่านั้นไว้ในกระบวนการภายใน เพื่อย่อยสลายมันก่อน เขาจะถามตัวเองว่า ความโกรธนี้สอนอะไร ความผิดหวังนี้บอกอะไร จนสุดท้ายสิ่งที่เขาแสดงออกมาจึงไม่ใช่อารมณ์ แต่เป็นวุฒิภาวะ สมมุติว่าคุณขับรถอยู่ดีๆ แล้วมีรถคันหนึ่งปาดหน้าคุณอย่างน่าเกลียด สัญชาตญาณแรกคือบีบแตรด่า หรือรีบหยิบมือถือมาถ่ายประจานใช่ไหมครับ แต่สำหรับคนที่ฝึกนิสัยนี้ เขาจะสูดหายใจลึกๆ จังหวะที่หัวใจเต้นแรง เขาจะบอกตัวเองว่า นี่คือบททดสอบความนิ่ง เขาเลือกที่จะปล่อยผ่าน เงียบ และขับต่อไปอย่างปลอดภัย ผลลัพธ์คือ เขาถึงที่หมายด้วยอารมณ์ที่ปกติ ไม่เสียสุขภาพจิต และไม่ต้องเรื่องมีเรื่องมีราว นี่คือชัยชนะที่ไม่มีใครเห็น แต่ยิ่งใหญ่มากครับ คุณจะกลายเป็นคนที่อ่านยากและน่าเกรงขาม คนรอบข้างจะรู้สึกว่าคุณมีความมั่นคงดั่งภูเขา ไม่หวั่นไหวไปกับพายุอารมณ์ง่ายๆ มาฝึกเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุกันครับ
ขั้นที่ 1 สังเกตจุดเดือดของตัวเอง อะไรที่ทำให้คุณปรี๊ดแตกได้ง่ายที่สุด ขั้นที่ 2 ใช้กฎ 24 ชั่วโมง ถ้าเจอเรื่องแย่ๆ หรืออยากโพสต์ด่าใคร ให้เขียนใส่กระดาษ หรือพิมพ์ใส่โน้ตไว้ แต่ห้ามกดโพสต์เด็ดขาด ให้รอครบ 24 ชั่วโมง แล้วกลับมาอ่านใหม่ เชื่อไหมครับ 99%คุณจะลบมันทิ้ง ขั้นที่ 3 ฝึกหายใจแบบ 4 7 8 คือหายใจเข้า 4 วินาที กลั้น 7 วินาที ผ่อนออก 8 วินาที ทันทีที่รู้สึกโกรธ เพื่อรีเซ็ตระบบประสาทก่อนที่จะพูดอะไรออกไป นิสัยข้อที่ 4 เลิกแข่งกับลู่วิ่งคนอื่น นิสัยข้อนี้คือการเลิกเปรียบเทียบเบื้องหลังของเรากับเบื้องหน้าของคนอื่น โซเชียลมีเดียคือตู้โชว์ที่คัดมาแต่ด้านสวยงามครับ เราเห็นเพื่อนไปเที่ยวรอบโลก เราเห็นรุ่นน้องได้เลื่อนตำแหน่ง มันง่ายมากที่จะรู้สึกว่าทำไมฉันยังไม่ดีพอ คนที่พัฒนาตนเองแบบเงียบๆ จะตัดวงจรนี้ทิ้งครับ เขามองว่าชีวิตคือการวิ่งมาราธอนคนละสนาม การมองลู่วิ่งคนอื่น นอกจากจะทำให้เสียสมาธิแล้ว ยังอาจทำให้เราสะดุดขาตัวเองล้มได้ เขาจะเปลี่ยนจุดโฟกัสมาที่ตัวเองเมื่อวานเท่านั้น มีกราฟิกดีไซเนอร์คนหนึ่ง ชื่อบี บีมักจะเครียด เพราะเห็นเพื่อนใน Facebook ประสบความสำเร็จกันหมด จนบีรู้สึกท้อและไม่อยากทำงาน แต่เมื่อบีเริ่มฝึกนิสัยนี้ บีเลิกติดตามคนที่ทำให้บีรู้สึกด้อยค่า และเริ่มจดบันทึกแค่ว่า งานที่บีทำวันนี้ ดีกว่างานเมื่อวานตรงไหนบ้าง ผ่านไป 6 เดือน บีไม่ได้เก่งกว่าเพื่อนคนนั้นหรอกครับ แต่บีเก่งกว่าบีคนเดิมแบบหน้ามือเป็นหลังมือ พอร์ตงานของบีดีขึ้น ลูกค้าเริ่มติดต่อเข้ามา เพราะบีเอาพลังงานทั้งหมดที่เคยใช้ไปกับการอิจฉา มาใช้กับการพัฒนาตัวเอง ความอิจฉาจะหายไป กลายเป็นความยินดีแทน ใจคุณจะเบาขึ้นอย่างมหาศาล เลิกมองข้างลู่แล้วกลับมามองลู่ตัวเองกันครับ ขั้นที่ 1 ทำ social media cleaning ใครที่ตามแล้วรู้สึกแย่ รู้สึกด้อยค่า unfollow หรือ mute ไปเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจ ขั้นที่ 2 เปลี่ยนคำถามจากทำไมเขาเก่งจัง เป็นเขาทำยังไงถึงเก่งแบบนั้น แล้วเราเรียนรู้อะไรได้บ้าง เปลี่ยนความอิจฉาเป็นกรณีศึกษา ขั้นที่ 3 เขียน Daily Win ก่อนนอน 3 ข้อ ไม่ต้องเรื่องใหญ่แค่ วันนี้ดื่มน้ำครบ 8 แก้ว หรือวันนี้อ่านหนังสือได้5หน้าก็คือชัยชนะแล้วครับ สะสมชัยชนะเล็กๆ ของตัวเองทุกวัน นิสัยข้อที่ 5 เสพติดชัยชนะที่เงียบสงบ คนส่วนใหญ่เสพติดการยอมรับ ทำดีต้องมีคนเห็น ทำงานเสร็จต้องได้รับคำชม แต่นิสัยข้อที่ 5 คือขั้นกว่าของการพัฒนาตนเองครับ มันคือการฝึกมีความสุขกับชัยชนะที่ไม่มีใครเห็น มันคือความรู้สึกเคารพตัวเองที่เกิดขึ้นเมื่อคุณทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะไม่มีใครดูอยู่ เป็นความสุขที่ยั่งยืนที่สุด เพราะมันผลิตได้เองจากภายใน ไม่ต้องรอให้ใครมากดไลค์ ลองนึกถึงตอนที่คุณเข้าห้องน้ำสาธารณะ แล้วเห็นขยะตกอยู่ที่พื้น ไม่มีใครเห็นคุณ คุณจะเดินข้ามไปก็ได้ แต่คุณเลือกที่จะก้มเก็บมันไปทิ้งถังขยะ วินาทีที่คุณทิ้งขยะลงถัง คุณจะรู้สึกพองฟูในใจเล็กๆว่า เฮ้ย เราเป็นคนใช้ได้นะเนี่ย ความรู้สึกนั้นแหละครับ คือทองคำบริสุทธิ์ คนที่สะสมความรู้สึกนี้ไว้มากๆ จะเป็นคนที่มีความมั่นใจจากภายใน แววตาเขาจะมั่นคง เพราะเขารู้ดีว่าตัวเขาเป็นคนมีค่า โดยไม่ต้องให้ใครมาแป้ป้ายบอก คุณจะเลิกเป็นคนหิวแสง หรือเรียกร้องความสนใจ คุณจะทำดีได้ง่ายขึ้น และทำชั่วได้ยากขึ้น เพราะคุณแคร์สายตาของตัวเองมากกว่าสายตาของคนทั้งโลก ลองสร้างชัยชนะเงียบๆดูครับ ขั้นที่ 1 สังเกตใจตัวเองเวลาทำดีแล้วไม่มีใครชม รู้สึกนอยไหม ถ้ารู้สึก แปลว่าเรายังพึ่งพาภายนอกอยู่ ขั้นที่ 2 บอกตัวเองว่า ผู้ชมที่สำคัญที่สุดคือตัวฉันเอง ขั้นที่ 3 ทำความดีลับหลังสัปดาห์ละหนึ่งอย่าง เช่น ล้างจานให้แม่โดยไม่บอก บริจาคเงินแบบไม่ใส่ชื่อ หรือช่วยงานเพื่อนร่วมงานแบบไม่เคลมผลงาน แล้วดื่มด่ำกับความรู้สึกภูมิใจเงียบๆนั้นดูครับ นิสัยข้อที่ 6 หลงรักความน่าเบื่อ สื่อต่างๆ ชอบขายภาพความสำเร็จที่หวือหวา เต็มไปด้วย passion ไฟลุกโชน แต่นิสัยข้อที่ 6 ของคนสำเร็จเงียบๆ คือ พวกเขายอมรับความจริงที่ว่า ความสำเร็จ 99%เกิดจากกิจวัตรที่น่าเบื่อ เจมส์ เคลียร์ ผู้เขียน Atomic Habits เคยกล่าวไว้ว่า ความแตกต่างของมืออาชีพกับมือสมัครเล่นคือ มืออาชีพยังคงลงมือทำแม้ในวันที่รู้สึกเบื่อ คนที่พัฒนาตนเองจริงจังจะเลิกตามหาแรงบันดาลใจ แต่จะสร้างวินัยขึ้นมาแทน เพราะแรงบันดาลใจเหมือนอากาศ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไป แต่วินัยเหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งฝึกยิ่งแข็งแรง คุณคิดว่านักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกตื่นมาแล้วอยากกระโดดลงสระว่ายน้ำที่เย็นเฉียบทุกวันไหมครับ ไม่เลยครับ หลายวันเขาอยากนอนต่อ หลายวันเขาเบื่อที่จะว่ายไปกลับท่าเดิมๆ แต่สิ่งที่ทำให้เขาต่างจากคนทั่วไปคือ เขาทำมันทั้งๆที่เบื่อนั่นแหละครับ ในวันที่ฝนตก ในวันที่ขี้เกียจ ในวันที่ไม่มีอารมณ์ นั่นคือวันที่สำคัญที่สุด เพราะมันคือวันที่ตัดตัวระหว่างคนธรรมดากับยอดมนุษย์ เมื่อคุณเลิกคาดหวังความสนุกจากการทำงานหนัก แต่หันมาโฟกัสที่หน้าที่และความสม่ำเสมอ คุณจะไม่มีวันหมดไฟง่ายๆ เพราะคุณไม่ได้ใช้เชื้อเพลิงจากอารมณ์ แต่ใช้เชื้อเพลิงจากวินัย เปลี่ยนความเบื่อเป็นพลังกันครับ ขั้นที่ 1 ยอมรับก่อนว่า ความเบื่อเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่สัญญาณให้เลิกทำ ขั้นที่ 2 ใช้กฎ 5 นาที วันไหนไม่อยากทำ บอกตัวเองว่า ขอแค่ 5 นาทีพอ แค่ใส่รองเท้าวิ่ง แค่อ่านหนังสือสองหน้า ส่วนใหญ่พอได้เริ่มแล้วเครื่องมันจะติดเองครับ ขั้นที่ 3 สร้าง checklist กิจวัตรประจำวัน และติ๊กถูกทุกครั้งที่ทำสำเร็จ การเห็นเครื่องหมายถูกเรียงกันยาวๆ จะช่วยสร้างแรงจูงใจให้ไม่อยากหยุดครับ มาถึงนิสัยข้อสุดท้ายที่เป็นบทสรุปของทั้งหมดครับ นิสัยข้อที่ 7 ให้ผลลัพธ์ตะโกนแทน ในสังคมที่คนชอบ fake it until you make it คนที่พัฒนาตนเองแบบเงียบๆ จะเลือกวิถี make it then let them see it คือทำให้ได้แล้วค่อยให้เขาเห็น เขาจะเป็นเหมือนภูเขาน้ำแข็งที่โผล่พ้นน้ำมาแค่นิดเดียว แต่รากฐานใต้น้ำลึกและกว้างใหญ่ไพศาล เขาไม่เสียเวลาโต้เถียงเพื่อเอาชนะ หรือพยายามพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ไม่เชื่อมั่น แต่เขาทุ่มเทพลังทั้งหมดไปที่การสร้างผลงานระดับ Masterpiece ลองนึกถึงศิลปินที่เก็บตัวอยู่ในสตูดิโอเงียบๆเป็นปีๆ โดยไม่มีข่าวคราว วันหนึ่งเขาเปิดตัวผลงานชิ้นใหม่ออกมา แล้วทั้งโลกต้องตะลึง ผลงานนั้นมีความละเอียด ลึกซึ้ง และงดงามจนไม่ต้องมีคำบรรยายใด ๆ งานศิลปะนั้นตะโกนความเก่งกาจของศิลปินออกมาดังก้องกังวาน กว่าการที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ร้อยครั้งเสียอีก คนจริงไม่ต้องพูดเยอะครับ เพราะความสำเร็จของเขาจะดึงดูดผู้คน ดึงดูดโอกาส และดึงดูดเงินทองเข้ามาเอง เหมือนดอกไม้ที่บานสะพรั่ง ย่อมดึงดูดผึ้งและผีเสื้อให้เข้ามาหา โดยที่ดอกไม้ไม่ต้องขยับไปไหน เมื่อคุณยึดหลักการนี้ คุณจะประหยัดพลังงานชีวิตไปได้เยอะมาก คุณจะไม่ต้องเหนื่อยกับการสร้างภาพลักษณ์ปลอมๆ และเมื่อถึงวันที่คุณประสบความสำเร็จ ความสำเร็จนั้นจะจริงและยั่งยืน ไม่มีใครมาดิสเครดิตคุณได้ เพราะผลงานมันประจักษ์อยู่ตรงหน้า มาเป็นเสือซ่อนเล็บกันครับ ขั้นที่ 1 สำรวจโปรเจกต์ในมือ ตอนนี้เราใช้เวลาทำหรือพูดถึงมันมากกว่ากัน ขั้นที่ 2 ใช้กฎ 5 นาที วันไหนไม่อยากทำ บอกตัวเองว่า ขอแค่ 5 นาทีพอ แค่ใส่รองเท้าวิ่ง แค่อ่านหนังสือสองหน้า ส่วนใหญ่พอได้เริ่มแล้วเครื่องมันจะติดเองครับ ขั้นที่ 3 สร้าง checklist กิจวัตรประจำวัน และติ๊กถูกทุกครั้งที่ทำสำเร็จ การเห็นเครื่องหมายถูกเรียงกันยาวๆ จะช่วยสร้างแรงจูงใจให้ไม่อยากหยุดครับ เราเดินทางกันมาไกลมากนะครับ วันนี้เราได้เรียนรู้ 7 นิสัยแห่งความเงียบ ที่จะพลิกชีวิตคุณ ตั้งแต่เปลี่ยนจากนักพูดเป็นนักสังเกต สร้างโรงงานส่วนตัวเพื่อโฟกัส เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุทางอารมณ์ เลิกแข่งกับคนอื่น เสพติดชัยชนะที่เงียบสงบ หลงรักความน่าเบื่อ และสุดท้ายคือให้ผลลัพธ์ตะโกนแทน ถ้ามีเพียงสิ่งเดียวที่ผมอยากจะฝากไว้ให้คุณได้นำกลับไปลองทำดู เพื่อสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณจากตอนนี้ นั่นก็คือ เลือกโปรเจกต์ลับมันหนึ่งอย่าง แล้วสัญญากับตัวเองว่าจะทำมันให้สำเร็จโดยไม่บอกใครครับ เพราะพลังงานที่คุณเคยใช้ป่าวประกาศ จะถูกหมุนวนกลับมาเป็นพลังในการขับเคลื่อนงานชิ้นนั้น และเมื่อคุณทำสำเร็จ ความภูมิใจในวันนั้นจะมีค่ามากกว่ายอดไลค์ล้านไลค์แน่นอนครับ ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่าครับ แต่มันคือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานที่เข้มข้นที่สุด เมล็ดพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ ต้องใช้เวลาบ่มเพาะตัวเองอยู่ใต้ดินอันมืดมิดและเงียบสงบ ก่อนที่จะแทงยอดขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาแก่โลก วันนี้คุณพร้อมหรือยังครับ ที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตอย่างเงียบเชียบ เพื่อรอวันที่คุณจะผลิบานอย่างงดงามและกึกก้อง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ข้อคิดและเรื่องราวของศาสตร์แห่งความเงียบที่เราได้แบ่งปันกันในวันนี้ จะเป็นเสมือนเข็มทิศที่ช่วยให้คุณกลับมาโฟกัสที่ภายในใจ และสร้างความสำเร็จที่แท้จริงได้นะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาแบบนี้มันใช่ และอยากจะร่วมเดินทางค้นหาวิธีพัฒนาตัวเอง และลองทำดูสิ่งใหม่ ๆ ไปด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับคนที่คุณคิดว่า เขาอาจกำลังต้องการความสงบในจิตใจ และที่สำคัญที่สุด กด subscribe หรือติดตามช่องลองทำดู Just Try It ของเรา พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆ ที่เราตั้งใจทำเพื่อคุณ สำหรับคุณแล้วใน 7 นิสัยนี้ ข้อไหนที่คุณคิดว่าท้าทายที่สุดในการลองทำดู หรือใครเคยมีประสบการณ์ทำโปรเจกต์ลับแล้วสำเร็จบ้าง ลองคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ของคุณแบบไม่ต้องเขินอายที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมรออ่านทุกเรื่องราวเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ จำไว้นะครับ ชีวิตคือการทดลองที่ยิ่งใหญ่ อย่ากลัวที่จะลองทำดู แม้จะเป็นการลองทำเงียบๆคนเดียว เพราะทุกๆการลองคือโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการสร้างสรรค์ชีวิตในแบบของตัวเองครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว ขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามรับฟังจนจบครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ